สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงนี้ขอเสนอ แมนยูว่ายังไงตอร์เรสไม่กักสนย้ายเข้าโรงละครในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อของเมืองแมนเชสเตอร์ตีข่าวมาว่าเปาตอร์เรสประกันหลังบียาเรอันสนใจไปซบแมนยูขณะที่ทีมของสเปนก็พร้อมจะขายในราคาสุดถูกกว่าค่าสัญญาหากได้ข้อเสนอแบบแถมนักเตะมาด้วย โดยเปาตอร์เรสกองหลังของทางบียาเรอันสโมสรแกร่งแห่งศึกลาลิกาสเปนสนใจจะย้ายไปอยู่กับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์ โดยกันที่ทางตอเรสนั้นทำผลงานกับทางบียาเรอันได้โดดเด่นมาสักพักหนึ่งแล้วโดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนนั้นเขาถึงขั้นเคยมีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำไปขณะที่ไม่กี่วันก่อนที่มีรายงานมาว่าแมนยูของเรานั้นคิดที่จะดึงเขาไปร่วมทัพเพื่อจะปรับปรุงเกมรับของทีม ถึงแม้ว่าบียาเรอันนั้นจะตั้งค่าสัญญาของทอเรสคนนี้เอาไว้ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทแต่เป็นที่เชื่อกันว่าเรือดำน้ำสีน้ำเงินจะพร้อมพิจารณาขายแบบที่จะให้เงินน้อยกว่า หกสิบ ล้านยูโรจากทุกทีมถ้าหากมีการแถมนักเตะมาให้กับพวกเขากันอีกด้วย ทางนี้นอกจากทางแมนยูแล้วนั้นว่ากันว่าแมนซิตี้ก็ยังตามจับตาดูสถานการณ์ของโจเรสคนนี้อยู่ขณะที่ทางเรอัลมาดริดกับทางบาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจในตัวของแข้งวัยสี่ปีรายนี้เช่นเดียวกันครับซัมเมอร์นี้คึกคักอย่างแน่นอนนะผมคิดว่างานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฝีมือของผมเองห้าแข้งที่ทางนิกกี้บัตช่วยดันจนกลายเป็นสตาร์ของแมนยู โดยงานนี้นะผมนิกกี้บัตอดีตมิดฟิลด์ขวัญใจแฟนบอลปีศาจแดง ได้ก้าวลงจากตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนานักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากที่อยู่ในบทบาทนี้มานานถึง เก้า ปีโดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลมาว่าต้องการออกจะไปหาความท้าทายครั้งใหม่ซึ่งคาดกันว่าคงจะเป็นการคุมทีมที่ไหนสักแห่งหนึ่งโดยตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ Academy แมนยูของเรานั้น มีส่วนช่วยผลักดันนักเตะเยาวชนหลายต่อหลายคนซึ่งก็มีหลายรายที่ก้าวเข้ามาเป็นแข้งแกนหลักของปีศาจแดงณเวลานี้ภายใต้การนำทัพของกุนซือนฤอมและนี่คือห้านักเตะที่ทางบัตรนั้นมีส่วนช่วยโปรโมทจนกลายเป็นสตาร์ดังของทีมชุดใหญ่ โดยข้อมูลนี้ได้มาจากทางเดอะมิเรอร์นะฮะเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันงานนี้มาคัส แรชฟอร์ดไง โดยถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่อย่างแท้จริงโดยจนถึงตอนนี้แรชฟอร์ดนั้นเราเล่นกับแมนยูไปแล้วถึง สองร้อยห้าสิบเก้า นัดทำได้ถึง แปดสิบห้า ประตูทั้งที่อายุเพียงแค่จะ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นแถมเป็นแข้งคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษกันอีกด้วยโดยเจ้าตัวนั้นเปิดซิงกับทางปีศาจแดงเมื่อ ห้า ปีที่แล้วในบทแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะถูกหลุยส์ฟันเก่ากุนซือของแมนยูตอนนั้นใส่ชื่อเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดเจอกับทางมิดเทิลแลนด์เนื่องจากอองโทนีมาซิยานดันเกิดอาการบาดเจ็บตอนวอร์มอัพซึ่งแรชฟอร์ดในวัย สิบแปด ปีก็ตอบแทนความไว้วางใจอย่างสาสมโดยการทำคนเดียวสองตุงในช่วงครึ่งหลังในชัยชนะ ห้าต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทฟฟอร์ดและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่งดงามมากๆเลยนะสำหรับทางเจ้ารัสซี่คนนี้ จะมาคนที่สองก็จะเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ โดยอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นมาเร็วและก็หวือหวาเหมือนกับทางแรดฟอร์ดนะฮะ แต่ทุกวันนี้แม็กโทมิเน่นั้นถือเป็นนักเตะกำลังสำคัญในแดนกลางของปีศาจแดง โดยเจ้าตัวได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ ในยุคของกุนซือโชเซ่ มูรินโญ่ แต่อนาคตของเจ้าตัวนั้นกลับเริ่มไม่มีความแน่นอน เมื่อทางนารุอมนั้นเข้ามาคุมทีมแทนเฮียมู และคอยเฉียดมากๆนะฮะ ที่จะถูกจะปล่อยตัวให้กับทางเชลติกยืมตัวไปใช้งาน ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา แต่ด้วยการที่ทางปอลป๊อกบานั้นมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน จนแมนยูเหลือผู้เล่นในแดนกลางไม่มากมายนัก ทำให้ทางแม็กโทมิเน่นั้นได้รับโอกาสในการพิสูจน์ฝีเท้ากันต่อเนื่อง และนับจากนั้นมาดาวเตะเลือดวิสกี้วัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ก็ไม่มองย้อนกลับหลังอีกเลย จนกลายเป็นขุนพลเอกของโซชาทุกวันนี้ แถมได้รับเลือกให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ที่เจอกับทางวัตฟอร์ดเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมกันอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวนั้นเป็นคนโหม่งทำประตูชัย ให้กับทีมตั้งแต่นาทีแรกกันเลยทีเดียวนะ จะมาคนที่สองก็จะเป็นดีนแฮนเดอร์สัน งานนี้แฮนเดอร์สันก็ถือว่าเป็นนักเตะปีศาจแดงอีกคนนะฮะที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในกับทีมเยาวชน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็จำเป็นจะต้องถูกปล่อยตัวออกไป เพื่อจะพิสูจน์ฝีมือกับสโมสรอื่นชั่วคราว และก็ผ่านการเล่นกับถึงสี่สโมสรเลยทีเดียว ซึ่งก็จะเป็นสต็อกพอร์ต เคาน์ตี้ กริมปรี ทราว ชูบิสรีทาว และก็เชฟฟิลด์กว่าจะได้หวนกลับมาเล่นกับทางแมนยูกันอีกครั้ง โดยเฉพาะการเล่นกับทางดาบคู่เป็นเวลาถึงสองฤดูกาล ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมาย จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรที่ทางกุนซือนักรอมนั้น เริ่มเชื่อมั่นในฝีมือของเขา ถึงแม้ในฤดูกาลนี้เริ่มต้นในฐานะมือสองต่อจากทางดาบิด เด เคอา แต่แฮนเดอร์สันคนนี้ได้รับความไว้วางใจให้ครองตัวจริงยาวเลยนะฮะ นับตั้งแต่ที่ทาง เด เคอา นั้นเดินทางกลับไปที่สเปน เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกสาว แถมโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีแววที่จะได้เป็นตัวจริงยาวๆจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นเมสันกรีนวูด โดยกันนี้พุ่งขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงไม่แพ้แบรดฟอร์ดนะฮะ แล้วก็เผลอแป๊บเดียวกรีนวูดคนนี้ก็ลงเล่นให้กับทางแมนยูไปแล้วถึง เก้าสิบสอง นัด ทำไปได้ถึง ยี่สิบสอง ประตู ทั้งที่อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น โดยกรีนวูดคนนี้เปิดชิงทีมชุดใหญ่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมง ลงสำรองแทนทางแอชลีย์ยังนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมาแจ้งเกิดแบบเต็มๆในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวนั้นกระทุ้งไปแล้ว สิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด และก็แน่นอนว่าปีศาจแดงนั้นได้มองว่ากรีนบูชเป็นอนาคตของทีม จึงจับขยายสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อกลางปีที่แล้ว คนต่อมาก็จะเป็นอักเซล ตวนเซเบ้โดยกันนี้หลายๆคนอาจจะลืมไปว่าตัวเซเบ้นั้นเพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะฮะ โดยเจ้าตัวนั้นก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบห้า แต่เขาคนนี้ต้องรอคอยโอกาสถึง สอง ปีกว่าจะได้ลงเล่นนัดแรก ซึ่งเป็นเกม เอฟ เอ คัพนัดที่เจอกับทางวีแกนแอตเลติก ด้วยการที่เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้า ทำให้ตัวเซเบ้นั้นไม่สถิติลงเล่นให้กับปีศาจแดงแค่ สามสิบสอง นัดเท่านั้น ถึงแม้จะยังไม่ถึงขั้นเป็นนักเตะที่กำลังสำคัญของทีม แต่ตัวเซเบ้คนนี้ถือเป็นอะไรชั้นดี เพราะเล่นในหลากหลายบทบาทในแนวรับ และก็เป็นนักเตะที่ทางโซชานั้นชื่นชอบไม่ใช่น้อย นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง ห้า แข้งนะครับผมที่เป็นฝีมือของนิกกี้บัตคนนี้ช่วยดันจนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์นั่นเองถือว่างานนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดใจกันหรือเปล่านะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เกาเหลากับใครกันเนี่ยเผยเบื้องหลังเบื้องลึกบัตโบกมือลาแมนยูเฉยเลย โดยงานนี้ดีแอตแลนติกได้ผมสื่อกีฬาชื่อดังระบุเลยนะฮะว่าการที่จู่ๆนิกกี้บัตเนี่ยบอกลาตำแหน่งสตาฟของทางแมนยู มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แอบดราม่ากันอยู่อย่างเช่นเรื่องที่บัตนั้นกินเกาเหลากับทางจอห์นเมอร์เทนผอ.ฟุตบอลกีฬามาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนเดอะซันสื่อจอมแฉก็บอกว่าบัตนั้นอาจจะไปร่วมงานกับทางเวนบรูนี่ที่ดาร์บี้กันต่อไปก็เป็นได้ โดยเงินที่ทางนิกกี้บัตอดีตกองกลางของทางแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลาออกจากการเป็นสตาฟของทางปีศาจแดงเนื่องจากเขาคนนี้มีปัญหากับทางจอห์นเมอร์เทนผู้ในการฟุตบอลคนใหม่ของทีมมานานแล้วรวมไปถึงไม่พอใจที่สโมสรนั้นไม่มีการแจ้งให้เขาได้รู้ล่วงหน้าว่าจะมีเรื่องใหญ่อย่างการแต่งตั้งผอ.ฟุตบอลรวมถึงการให้ดาร์เรนเฟชเชอร์ได้เป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคตามการรายงานจากทาง The Atlantic สื่อกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างจะสูง โดยงานนี้บัตรคนนี้นะครับผมก็เข้ามาทำงานในฐานะสตาฟของแมนยูเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง โดยตอนนั้นรับหน้าที่โค้ชของทีมสำรองก่อนที่ในปี สองพันสิบหก จะได้เป็นหัวหน้าฝ่ายอะคาเดมี่และก็พอแมนยูนั้นทำการบ้านปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ถึงขั้นได้เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนานักเตะในทีมชุดใหญ่ที่ขึ้นตรงต่อทางนารุอมผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์เลยโดยเขายังได้รับเครดิตว่ามีส่วนในการปลุกปั้นนักเตะอย่างมาคัสแรชฟอร์ด สกอตต์แมคโทมิเน่และก็ดีนแฮนเดอร์สันและสุดท้ายก็จะเป็นอักเซลตัวเซเบ้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นบัตรตัดสินใจอำลาตำแหน่งสตาฟของแมนยูแบบกระทันหันก่อนที่หน้านี้ไม่มีสัญญาณเลยว่าเขานั้นมีปัญหากับทีมโดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลมาว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการงานของตนเองและหวังจะนำประสบการณ์ในการทำงานแบบแมนยูนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด กระทั่งล่าสุด The Atlantic ได้แฉมาว่าที่จริงบัตรคนนี้กับทางเมอร์เชนนั้นไม่ถูกกันมาหลายเดือนแล้วโดยพวกเขาต่างกันชนิดที่เหมือนกับเป็นแม่เหล็กคนละขั้วและทำงานในแนวทางที่ต่างกันเกินไปซึ่งบัตรนั้นทำงานโดยที่เอาประสบการณ์สมัยใหม่ที่ยังค้าแข้งอยู่มาใช้เป็นแนวทางหลักนะฮะขณะที่ทางเมอร์เชนเนี่ยก็ยึดหลักจากความรู้ที่เขาเคยสั่งสมมาในฐานะผู้บริหารซึ่งที่จริงก่อนหน้านี้เมอร์เชนกับทางบัตรนั้นยังพอประนีประนอมกันเพื่อผลประโยชน์โดยรวมของสโมสรหลังจากตำแหน่งพวกเขามาทำให้ทั้งคู่นั้นมีอำนาจเท่าๆกันแต่พอเมอร์เชนได้เป็นผอ.ฟุตบอลแล้วนั้นมันก็เหมือนกับว่าเมอร์เชนนั้นมีศักดิ์เป็นหัวหน้าของบัตรในสายงานนี้ทันทีซึ่งอดีตแข้งชาวอังกฤษคนนี้ก็ไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขนี้ได้อย่างแน่นอน ทางนี้คนใหญ่คนโตของทางแมนยูของเรานะครับผมไม่เคยสัมภาษณ์งานใครแบบเป็นทางการเกี่ยวกับการให้มารับตำแหน่งเหล่านี้เลยโดยพวกเขาแค่คุยกับอดีตแข้งรวมถึงกับคนที่มีประสบการณ์ด้านการบริหารทีมบางรายไปเท่านั้น ขณะเดียวกันเดอะซันนะผมสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษนั้นก็ได้บอกว่าบัตอาจจะไปทำงานเป็นสตาฟโค้ชของดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยที่ปัจจุบันเวนบรูนี่อดีตดาวเตะของทางแมนยูเป็นผู้กุมบังเหียนอยู่ที่นั่นด้วยนั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนิกกี้บัตคนนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ